ISUZU หนึ่งจุดเก้า นะครับ หรือพวก ISUZU เครื่อง สองจุดห้า สามจุดศูนย์ นะครับ เปลี่ยนเหมือนกันหมดเลยครับ ลักษณะการทำงานเหมือนกันหมดเลย เพราะจุดน้ำยาหม้อน้ำฝาหม้อน้ำจุดถ่ายทุกอย่าง พวกวาล์วน้ำเหมือนกันหมดเลย วันนี้นะครับผมจะพาเปลี่ยนแบบระบบ flushing ที่ถูกต้องถูกวิธีและดีที่สุดนะครับ เชื่อเลยครับว่าหลายๆคน ไม่รู้เคล็ดลับนี้แน่นอนครับในการ flushing และหลายๆคนทำการ flushing แบบผิดวิธีนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาแบบ flushing ที่ถูกวิธี ระบบ flushing ผมผมจะยังไม่หมุนออกทั้งหมดนะครับ ถ้าเราเปิดฝาหม้อน้ำเลยแล้วคลายปลั๊กนะครับ น้ำมันจะออกเยอะนะครับ ให้เราคลายปลั๊กออกนิดหนึ่งพอนะครับ เพื่อให้น้ำมันไหลก่อนแล้วค่อยมาเปิดฝาหม้อน้ำครับ เนี่ยครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือน้ำยาที่ผมเปิดออกตอนแรกนะครับ ก็จะประมาณสองขวดครึ่งหรือสามขวดก็ได้นะครับ เติมกลับเหมือนเดิมนะครับ หลังจากผมผ่านไปประมาณสิบนาทีนะครับ ถ้าสังเกตนะครับ ถ้าระบบน้ำเราวนนะครับ ระดับน้ำตัวนี้ครับเห็นไหมครับ ก่อนหน้านี้มันไม่มีเลยนะครับ ตอนนี้ครับมันขยับขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะอยู่นิ่งประมาณนี้นะครับ ก็ชุดนี้ไปล้างทำความสะอาดครับ จุดนี้แหละครับ ไปถ่ายออกด้วยนะครับสำคัญนะครับ ผมถ่ายครับน้ำก็ลงออกไปเต็มเลยนะครับเดี๋ยวอันนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยครับปลั๊กจุดนี้ผมหมุนเสร็จเรียบร้อยเลยครับ ติ่งตัวนี้นะครับใส่ถูกทางนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการไล่ระบบน้ำนะครับ ถ้าสังเกตนะครับ ตอนที่วาล์วน้ำมันเริ่มจะเปิดนะครับ มันจะมีฟองอากาศที่ผุดขึ้น ผุดขึ้น ผุดขึ้น อันนั้นแสดงว่าวาล์วน้ำเปิด แล้วถ้ามันเปิดร้อยแล้วครับ ให้เราสังเกตนะครับ มันจะมีควันออกนะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องมันจะจับได้หรือเปล่า เมื่อเราปิดฝาหม้อน้ำแล้วนะครับ ก็จะทิ้งรถไว้สัก อีกห้านาทีก็ได้ครับเหลือเอารถไปลองแล้วสังเกตเกจความร้อนนะครับ มันจะนิ่งตลอดเวลานะครับ ก็คือรุ่นนี้จะอยู่สามขีดก็จะอยู่ตลอดเวลา อันนี้คือเราไล่ระบบน้ำเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ระดับถังพักหม้อน้ำนะครับ ผมจะเติมเผื่อไว้ขนาดนี้ครับ พอเครื่องมันเย็นมันจะดูดลงไปอีกนะครับ มันจะดูดลงไปก็จะอยู่ประมาณนี้พอดี ซื้อมาสองแกลลอนนะครับ มันอยู่สิบลิตรนะครับ ผมก็ใช้ไปประมาณเก้าลิตร